วันที่ สิบเก้า นะคะ สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ เพลงลัดคิวไหไดบอนะคะ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากน้องแอ้มชลธิชานะคะ ฝากพี่น้องรอติดตามเลยเด้อค่ะ ตอนนี้ก็อย่าลืมเพลงแฟนบ่ว่าดอกนำแน่เด้อ สวัสดีค่ะ วันที่ สิบเก้า นะคะ สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ เพลงลัดคิวไหไดบอนะคะ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากน้องแอ้มชลธิชานะคะ ฝากพี่น้องรอติดตามเลยเด้อค่ะ ตอนนี้ก็อย่าลืมเพลงแฟนบ่ว่าดอกนำแน่เด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกสาวคนสวยนะคะ สิบเก้า มีนา นี้นะคะ รอชมรอชมตอนนี้อย่าลืมเด้อแม่แม่จ๋านะแฟนบอกว่าดอกแล้วจ้ะตอนนี้ปังมากเลย ขยับ ติด หนึ่งมาแรงเยอะมากแล้วตอนนี้นะคะ ยอดวิว วันนี้นะจ๊ะเท่าไหร่แล้วแดดย่าเข้าไป ดูอีกรอบก่อนนะคะ แฟนบอกว่าดอกนะจ๊ะแฟนบอกว่าดอก ว้าว ตอนนี้นะคะ สาวน้อยคนเก่งของเรา ปังปังมากเลย ไม่หยุดไม่หย่อนแล้วนะคะ อืม แม่แม่เอ้ยนะคะ แฟนบอกว่าดอกให้ถึงล้านนะคะ ในวันเกิดของหนูยี่สิบหกใช่ไหมเอ่ยอุ้ยแม่เสียดายมากเลยไม่ได้ไปละค่ะหนู อืมไม่ได้ไป ไม่ได้ไปร่วมงานหนูนะคะเนาะเดี๋ยวส่งกำลังใจไปก็แล้วกัน อืมขอบคุณแม่เล็กนะคะ ที่เอามาลงให้รับชม ลูกสาวคนสวยน่ารักทั้งคุณแม่คุณลูก น่ารักมากมากนะคะ เดี๋ยวก่อนเด้อดูก่อนแฟนบอกว่าดอกเท่าไหร่แล้ว อืมเดี๋ยวเช็คแป๊บนะจ๊ะตอนนี้ค่ะแอดย่าเช็คอยู่ตลอดแล้วก็เข้าไปรับชมนะคะ แม่แม่จ๋านะคะ ไปกดเม้นต์นะคะ มันก็จะเด้งเนาะ ยอดลูกนะคะ มีแม่คนหนึ่งบอกว่าวันนี้ดูเป็นร้อยรอบแล้ววันนั้นนะคะ <laughs> อืมแฟนบอกว่าดอกแฟนบอกว่าดอกนะจ๊ะ รอชมรัดคิวนะคะ แฟนบอกว่าดอกนะคะ แฟนบอกว่าดอก <laughs> ของลูกสาว เป็นเพลงที่น่ารักนะคะเนาะ แฟนบอกว่าดอก แฟนบอกว่าดอก ตอนนี้เท่าไหร่แล้วหกแสนกว่าแล้วแม่แม่เอ้ยนะคะ ขึ้นไวมากเลย นี่เห็นไหมคะพ่อพ่อแม่แม่จ๋า อย่าลืมเข้าไปแอดย่าเอาหลายช่องเข้าไปแล้วนะคะ ว้าวว้าวว้าวตอนนี้เท่าไหร่แล้วอัปเดตดูก่อนนะคะ แฟนบอกว่าดอกนะคะ ว้าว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 หกแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบแปดแล้ว แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเอ้ยเด้อจ้า รอชม สิบเก้า มีนานะคะ ลัดคิวนะคะ วิวมิวสิกน่ารักมากเลยนะคะ อยู่ท้องไร่ท้องนาปั่นจักรยาน
ให้ได้บอนะคะ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากน้องแอ้มชลธิชานะคะ
ลัดคิวให้ดู
ฝากพี่น้องรอติดตามเลยเด้อค่ะ ตอนนี้ก็อย่าลืมเพลงแฟนบ่ว่าดอกนำแน่เด้อ
อืม อืม
สวัสดีค่ะ
หกแสนกว่าแล้วแกมมี่โก
วันที่สิบเก้า นะคะ สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ เพลงลัดคิวให้ได้บอนะคะ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากน้องแอ้มชลธิชานะคะ ฝากพี่น้องรอติดตามเลยเด้อค่ะ ตอนนี้ก็อย่าลืมเพลงแฟนบ่ว่าดอกนำแน่เด้อ
จ้าแฟนบอกว่าดอกแฟนบอกว่าดอกรอชมจ้าเฮ้ยนะคะคุณแม่เอามาฝากแม่แม่ เอฟ ซี ส่งแม่แม่ เอฟ ซี เข้านอนว่านั่นเพราะมากๆค่ะเพราะจริงๆ เพลงใหม่ของลูกนะคะสิบเก้า ลัดคิวได้บอนะจ๊ะ อุ้ยขอบคุณภาพสวยๆจากคุณแม่เล็กนะคะ เอามาฝากชุดใหม่ของสาวน้อยของเรานะคะ ว้าวว้าวไว้ใส อุ้ยนะคะเราจะเห็นชุดของลูกนะคะบนเวที ของลูกสาวนะคะแม่แม่เอ้ยชุดเก่าก็งามนะ ชุดใหม่ยิ่งงามเลิศเลย ว้าวว้าวว้าว น่ารักมากๆเลย ว้าวว้าวว้าวคนอะไรนะคะทั้งเก่งทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะ อืมเก่งจริงๆยอมรับเลยน่ารักนะคะใครได้เจอตัวจริงแล้วจะอุ้ยรักนางมากนะคะรักทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละค่ะ อืม คุณหลานนะเนี่ยแม่เล็กอายุเท่าคนโตของแอดย่าไม่น่าเชื่อเนาะสองห้าศูนย์เก้าเลิศมากอ่ะดู ตั้งตรงไหนก็น่ารักมากเลย ว้าว สุดยอดอะสาวน้อยยอดกตัญญูนะคะสาวมมสนะคะ หนูจะไม่จบสี่ปีแน่นอนวันนั้นคุณครูแอมนะคะ <laughs> จบสิคะความสามารถแต่โรงเรียนคงไม่อยากให้หนูจบหรอกทางมมส <laughs> ดาวมหาลัยนะคะ <laughs> พิชชี่ปีหนึ่งของเรา ดูไปยิ้มไปตัวจริงนางน่ารักนะคะจะขึ้นเวทีนะคะแอดย่าคุณแม่ก็วิ่งไปเรียกนะคุณย่านะคะคุณย่าละ เป็นคุณยายเนาะคุณยายนะคะคุณยายนะคะเป็นทางคุณยายเนาะ ยายจ่อยยายหอมนี่ใช่ไหม <laughs> ไปเรียกหนูกำลังจะก้าวขึ้นเวทีลูกนะคะ ลูกก็หันมายิ้มนะคะ ลูกสาวอย่างนี้แอดยาไปเรียกนางนะ วันนั้นได้เจอกันล่าสุดนะคะ เอ้ยที่เมืองน่านนะ อุตส่าห์บุกเขาบุกดอยไปอุ้ยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี แล้วก็รีบกลับมาขายของที่ถนนคนเดิน โอ้ยนะจ๊ะแม่แม่เอ้ยนะคะ นางคิดว่าจะมาถึงบ้านไวไม่ถึงบ้านจอดปั๊มพักกันหนาวนะคะ <laughs> ผ้าห่มหมอนอะไรแม่ใส่รถไปสักอย่างนะคะ โอ้ยโดยใจเกินร้อยที่เดินทางไปหาลูกแม่คู่นี้นะคะ <laughs> ทั้งแม่ทั้งลูกละจ้า ไปถึงนะคะ ตั้ง จี พี เอส ไปนะคะเนาะ ตามที่อัน แม่แจ้งมาในเพจนะคะ แม่เล็กแจ้งมา ผู้จัดการเล็กแจ้งมาในเพจ ไปถึงมันพาเราไปไม่ถูกอีกนะคะ งานกาชาดจังหวัดน่านนะคะ โอ้ยขอพูดอีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้นอกเรื่องนะคะ งานกาชาดจังหวัดน่านเขาไม่ได้ขายบัตรนะคะ เราคิดว่าเหมือนบ้านเราต้องจอดรถตรงไหนเนี่ยเพื่อเดินเข้าไปซื้อบัตรอะที่ไหนได้เขาไม่ได้ขายบัตรนะคะ วันนั้นลูกมาสุโขทัยอีก ไม่ได้ไปเห็นแต่ดูไลฟ์สดของพ่อนะคะ น่าจะเป็นพ่อละเลย เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่พ่อละทาย บอกว่าไม่ค่อยมีคนนะคะ แม่แม่นะคะวกเข้าเรื่องก่อน ลูกสาวน่ารักนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี อย่าลืมไปเป็นกำลังใจลูกสาวเยอะๆนะคะ ให้ถึงล้านต้องถึงแน่นอนนะคะ วันนี้วันที่สิบเจ็ดเนาะเหลือเป็นสิบวันนะคะ วันเกิดลูกนะคะ วันเกิดลูกยี่สิบหกนะคะ ให้เป็นของขวัญวันเกิดลูกให้ทะลุล้านวิวเลยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่จ๋าเกินอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สิบเก้านี้รอนะคะ ลัดคิวได้บอนะคะ น่ารักมากๆ สำหรับคลิปนี้แอดย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องคุณย่า ของหลานสตอคุณย่าชอบเล่าสตอรี่ คุณย่าของหลานสตอรี่ คุณย่าจันหอมสตอรี่ คุณย่าชอบม่วนเด้อ
รอติดตามเลยเด้อค่ะ ตอนนี้ก็อย่าลืมเพลงแฟนบ่ว่าดอกนำแน่เด้อ สวัสดีค่ะ วันที่ สิบเก้า นะคะ สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ เพลงลัดคิวไหไดบอนะคะ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากน้องแอ้มชลธิชานะคะ ฝากพี่น้องรอติดตามเลยเด้อค่ะ ตอนนี้ก็อย่าลืมเพลงแฟนบ่ว่าดอกนำแน่เด้อ สวัสดีค่ะ